โสพลโสสด แล้ววันนี้เราจะไปธนาคารทหารไทยนะ เข้าใจเปล่า รอให้เด็กชายอดิเทพ ของเราสแกนลายนิ้วมือ ทุกอย่างมาแล้วตำหนิพวกอะไรเนี่ย ทำเอกสารของพี่ไผ่ออกมาเลยนะวันนี้นะ รอให้เด็กชายอดิเทพ นามสกุลทอทงสระอานั่นแหละใส่เข้าไปให้มันเต็มนะเว้ยด่วนนะมึงอะ รอถึงอายุยี่สิบปี บริบูรณ์นะเว้ย แล้วทีนี้เอา เอาเอาไอ้พวกนักกฎหมายของประเทศไทยขึ้นมา เพื่อที่จะไล่ บัญชีเงินฝากทรัพย์สินสินทรัพย์อะไรต่างๆนานาของเด็กชายอดิเทพ อาธานีเนียมไว้ แม้กระทั่งทะเบียนราษฎร์นะเว้ย ธนาคารทหารไทย เองเอาดีนะ เมื่อครบอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ เด็กชายอดิเทพจะเปลี่ยนชื่อเป็นนาย มันจะไปแต่งงานกับใครก็ช่างมันเราแต่แม่มัน นะ เพราะว่า กูทำงานอยู่ที่บ้าน ต้องเชิญตัว เด็กชายอดิเทพธานีเนียมไปเอา เอกสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ สินทรัพย์ แม้กระทั่งเงินทุน หรือแม้กระทั่งที่พ่อมันเล่นการพนันได้ แม้กระทั่งสิทธิบัตร ลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนานาไว้ กับเจ้าตัวมันนะเว้ยมั่วไม่ได้นะกูบอกไว้ก่อนนะมึงเรื่องนี้